Engine powering up.
มนุษย์เรามักจะกลัวความมืด กลัวที่แคบ หรือกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่ในโลกของวิดีโอเกม มีความกลัวอีกรูปแบบหนึ่งที่ทำงานตรงกันข้าม มันคือความกลัวในแสงสว่างและความกว้างใหญ่ คุณเคยมีความรู้สึกแปลกๆ เวลาเล่นเกมคนเดียวไหมครับ ไม่ใช่ความกลัวจากผีที่จะโผล่มา หรือสัตว์ประหลาดที่กระโจนใส่หน้า แต่เป็นความกลัวที่เกิดจากความว่างเปล่า พื้นที่โล่งกว้างสุดลูกหูลูกตา ตึกรามบ้านช่องที่ไร้ผู้คน และเสียงลมที่เงียบจนน่าอึดอัด มันคือความรู้สึกที่เรียกว่า Kenopsia หรือบรรยากาศของสถานที่ที่เคยมีผู้คนพลุกพล่าน แต่ตอนนี้กลับถูกทิ้งร้าง วันนี้ผมจะพาคุณไปสำรวจเกมที่สร้างบรรยากาศการอยู่คนเดียวได้น่ากลัว และชวนอึดอัดที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องเจอผีแม้แต่ตัวเดียว เริ่มต้นที่เกมแรก ผลงานระดับ Masterpiece ที่เป็นต้นแบบของความเหงา Shadow of the Colossus ในขณะที่เกมอื่นพยายามยัดเยียดศัตรูให้เราสู้ตลอดเวลา เกมนี้กลับเลือกที่จะลบทุกอย่างออกไป ดินแดนต้องห้ามในเกมนี้ คือนิยามของความอ้างว้างที่สมบูรณ์แบบ แผนที่ขนาดมหึมา กลับว่างเปล่า ไร้ซึ่งหมู่บ้าน ไร้ผู้คน มีเพียงซากปรักหักพังของอารยธรรมที่ตายไปแล้ว ความน่ากลัวของเกมนี้ไม่ใช่ตอนที่คุณสู้กับยักษ์ แต่มันคือระหว่างทางที่คุณต้องเดินทางไปหามัน คุณต้องขี่ม้าผ่านทุ่งหญ้า ผ่านหุบเขา เป็นเวลาหลายนาที โดยไม่มีดนตรีประกอบ มีเพียงเสียงลม และเสียงกีบม้ากระทบพื้น ความเงียบนี้มันเปิดโอกาสให้เราได้ยินเสียงความคิดของตัวเองชัดขึ้น ชัดจนน่ากลัว และเมื่อคุณมองไปที่สิ่งก่อสร้างขนาดยักษ์ สะพานที่ทอดยาวไปไม่มีที่สิ้นสุด มันกระตุ้นความรู้สึกที่เรียกว่า เมกะโลโฟเบีย หรือโรคกลัวสิ่งของขนาดใหญ่ มันทำให้เรารู้สึกว่าอาจจะมีตัวอะไรบางอย่างมาโจมตีที่หลังเราก็ได้ จากพื้นดิน เราดำดิ่งลงสู่ความลึกที่แสงสว่างส่องไม่ถึงกับ Subnautica ถ้าคุณคิดว่าที่โล่งบนบกน่ากลัวแล้ว ที่โล่งใต้น้ำนั้นเลวร้ายยิ่งกว่า เกมนี้เล่นกับความกลัวพื้นฐานของมนุษย์ที่เรียกว่าทาลัสโซโฟเบีย หรือโรคกลัวทะเลลึก ในเกม คุณตกลงมาบนดาวเคราะห์ที่มีแต่น้ำ ช่วงแรกมันอาจจะดูสวยงาม แต่เมื่อคุณว่ายออกไปไกลขึ้น พื้นทรายที่เคยเห็นเริ่มหายไป เหลือเพียงสีน้ำเงินเข้มที่รายล้อมรอบตัวคุณ สามร้อยหกสิบ องศา ความสยองที่แท้จริงคือการมองไม่เห็นก้นบึ้ง คุณลอยคว้างอยู่กลางมวลน้ำมหาศาล โดยไม่รู้ว่าข้างล่างนั้นลึกแค่ไหน หรือมีอะไรจ้องมองขึ้นมา เสียงแจ้งเตือนจาก เอ ไอ ที่บอกว่า ตรวจพบสิ่งมีชีวิตขนาดเลไวอาธัน คือสิ่งเดียวที่ทำลายความเงียบ แต่นั่นไม่ได้ทำให้คุณอุ่นใจขึ้นเลย เพราะในความเว้งว้างของมหาสมุทรแห่งนี้ คุณไม่ใช่ผู้ล่า แต่คุณคือเหยื่อตัวเล็กๆที่หลงทาง เปลี่ยนบรรยากาศมาสู่ความหนาวเหน็บที่กัดกินไปถึงกระดูกกับ The Long Dark นี่ไม่ใช่เกมยิงซอมบี้หรือหนีฆาตกร ศัตรูของคุณคือธรรมชาติล้วนๆ โลกในเกมนี้เกิดภัยพิบัติทางแม่เหล็กโลก ทำให้เทคโนโลยีทุกอย่างหยุดทำงาน คุณติดอยู่ในป่าหิมะของแคนาดาเพียงลำพัง ภูเขาหิมะที่กว้างใหญ่ ท้องฟ้าสีเทาหม่น พวกมันไม่ได้เกลียดคุณ พวกมันแค่ไม่สนใจว่าคุณจะเป็นหรือตาย ลองจินตนาการถึงการเดินข้ามทะเลสาบน้ำแข็งกว้างๆคนเดียวตอนใกล้ค่ำ ความเงียบในเกมนี้เงียบสงัดจนคุณได้ยินเสียงชีพจรตัวเอง ความโดดเดี่ยวใน The Long Dark มันสมจริงจนน่าใจหาย ไม่มีใครจะมาช่วยคุณ ไม่มีปาฏิหาริย์ มีแค่คุณ กองไฟกองเล็กๆ และลมหนาวที่พัดพาความตายมาให้ อย่างเงียบเชียบ เกมทั้ง สาม คือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่า ความน่ากลัวไม่จำเป็นต้องมีเขี้ยวเล็บ ไม่ต้องมีเลือดหรือเสียงกรีดร้อง เพียงแค่ปล่อยให้มนุษย์เผชิญหน้ากับความว่างเปล่า ธรรมชาติและสัญชาตญาณของเราจะสร้างปีศาจขึ้นมาเองจากความเงียบ การอยู่คนเดียวในพื้นที่โล่ง จึงไม่ใช่แค่การไร้ผู้คน แต่มันคือการเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า ตัวเรานั้นอ่อนแอเพียงใด แล้วคุณล่ะครับ มีเกมไหนไหมที่เคยทำให้คุณรู้สึกเหงา จนต้องถอดหูฟังออกมาพักบ้าง ลองแชร์ประสบการณ์ความหลอนในความเงียบของคุณไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และตอนนี้ผมก็กำลังทำแนว เอ อาร์ จี อยู่ ผมขอลงคลิปนี้ไว้ให้ทุกคนดูแก้เบื่อกันไปก่อนนะครับ ส่วนใครมีอะไรอยากให้ผมทำ บอกได้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับ